พบกับสูตรตีบ้าน 9 ด้วยซุยลาวาลูน สูตรนี้สนุกและทำสามดาวได้ดีมาก มาดูวิธีการเล่นไปพร้อมกับแก้วกันเลย ฐานที่ใช้มีดังนี้ แก้วได้ใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย King ไปกับขวดน้ำยาคลุ้มคลั่งถุงมือยักษ์ ถ้าไม่มีให้เปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทแผ่นดินไหว Queen ไปกับขวดน้ำยาล่องหน และลูกธนูแช่แข็ง ถ้าไม่มีให้เปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดพลธนู เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย มาถึงให้มองหา Queen ว่า Queen อยู่ตรงไหน เราจะเข้าไปที่ Queen แล้วก็ดูว่าปราสาท clan อยู่ตรงไหน มีฐานเฝ้า clan หรือไม่ ถ้ามีเราต้องกำจัดฐาน clan กำจัด Queen แบบนี้เราจะเข้าไป แก้มองว่าเราเข้าจากด้านบนลงมาได้ เพราะเราจะได้ป้อมพูสองป้อม แล้วก็ได้ Queen แล้วก็อาจจะได้สารวานะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าไปกัน การเข้าแก้วเข้าด้านขวานะครับ โดยเราใช้โกเลมลงไปก่อนครับ แล้วใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ แล้วปล่อย ระเบิดลงไปนะครับ เราให้ mortar ยิงมาก่อน เราปล่อยระเบิดลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ King Queen เข้าไปนะครับ โกเลมจะเป็นตัว tank King จะเข้าไปนะครับ King เนี่ยเราให้เลือดลดลงสักประมาณ 20-30% นะครับ เราจะใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ แบบนี้เลย ไม่เช่นนั้นเราจะเสียท่าไม้ตายฟรีนะครับ เราต้องใช้คุ้มเลย King ก็จะเข้าไปนะครับ ได้ King แล้วก็ตายลงไปนะครับ เราได้ป้อมพูมาหนึ่งป้อมแล้วนะครับ Queen จะลงไปด้านล่างนะครับ เราจะได้สารวาใช่ไหมอ้าวไปด้านบนครับแม่เอาใจยากจริง จากนั้นครับ Queen จะไปด้านซ้าย แกมองว่าเราปล่อยให้เสีย skill ไปเลยก็ได้เนาะ โอเค ก็เสีย skill ไปนะครับ แล้วก็จะออกด้านนอก เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ฉะนั้นเรามาดูจุดที่จะเข้ากันดีกว่านะครับเครื่องกวาดอากาศเป่าไปด้านซ้ายบนกับด้านล่างครับ ฉะนั้นแก้วมองว่าเราเข้าทางด้านบนได้ไหม แก้วแช่ไปก่อนละกัน แล้วแก้วจะให้ Queen โจมตีป้อมพุโอ้ไม่ได้ เอาเป็นว่าแก้วเข้าทางด้านบนละกันเนาะเราปล่อยลาวาครับมาก่อนเลย ลาวาก็จะพุ่งเข้าไปหาป้อมพุเลย เราใช้บอลลูนเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราปล่อย ลาวาลงไปเพิ่มนะครับ ใช้ บอลลูนลงไปสักประมาณ 3-4 ตัวนะครับด้านนอก ใช้มินเนี่ยนลงไปสักประมาณ 3-4 ตัว แล้วลาวาจะเข้าไปนะครับ เราแช่ไปที่สารวาก่อนครับ ไม่ให้ลาวาตายลงไป เราใช้เพิ่มเลือดไปด้านซ้ายนะครับ เพราะบอลลูน โดนโจมตีมานะครับ เราใช้ บอลลูนลงไปด้านล่าง เราแช่ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแช่ไว้ก่อนครับ เราใช้น้ำยาพิษไปที่โครงกระดูกอากาศนะครับ ใช้น้ำยาวิ่งไว ลงไปที่บอลลูนเลย แล้วก็เราจะแช่ไปนะครับ แก้วแช่ไปที่ตรงนี้ เพราะตรงนี้มีป้อมพุเทสลาป้อมธนูนะครับ เราก็แช่ไป แล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปด้านล่างครับ แบบนี้เลย เพื่อที่จะเก็บไปทันเวลา จากนั้นด้านบนจะเหลือเป็นเสาลาวาบอลลูนของแก้วเหลือหลายตัวเหมือนกันแก้วก็คิดว่าแก้วก็น่าจะไหวนะครับมาดูกันว่าจะไหวจริงไม่ติงนังหรือเปล่าโอเคบอลลูนเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้ ปัญหาของเราคือขออย่าให้เจอกับดักนะถ้าเจอกับดักเนี่ยงานเข้าเลยก็เรียบร้อยนะครับตาแรกเราสามารถที่จะโจมตีบ้าน10ได้นะครับโดยใช้บ้าน9นะครับสูตรที่เล่นก็จะเป็นซุยลาวาลูนนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าซุยมาจากคำว่าอะไรนะครับมาจากคำว่าซุยไซนะครับที่แปลว่าคอตตอนะครับก็เหมือนเราปล่อยผู้กล้านะครับเข้าไปคอตตอนะครับแล้วก็ใช้ทหารลงไปนั่นเองก็เลยเรียกว่าซุยลาวาลูน มาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านตันๆไม่ได้นะครับอยากจะโจมตี เราจะเข้าไปนะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่กันสายอากาศนะครับพอเอาป้อมพุไว้ด้านในนะครับแล้วก็ใช้เสาลาวาเส้นเดียวนะครับทำให้เราพอโจมตีได้นะครับเช็คฐานแข้งก่อนครับว่ามีไหมไม่มีนะครับถูกใจแก้วกล้าหรือเกินโอเคเราจะเข้าไปนะครับเราจะเข้าทางด้านซ้ายเข้าไปนะครับเพื่อโจมตีควีนก็ใช้โกเลมลงไปก่อนครับแล้วก็ปล่อยมังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย เราใช้ระเบิดลงไปนะครับแก้วปล่อยระเบิดลงไปหมดเลย เพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็ใช้คิงควีนเข้าไป หวังว่าคิงกับควีนจะเข้าไปในร่องนะครับเข้าไปด้านใน โอเคเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ถ้าไม่ตายกันคิงโดนล็อกเป้ามานะครับแม่ติดอ่างเลยเราใช้ถ้าไม่ตายถุงมือยักษ์เลย คิงก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านในได้นะครับได้เสาลาวาได้ป้อมพูนะครับถือว่าดีเลย คิงก็จะไปต่อนะครับได้ป้อมพูด้านขวาแต่นี้แก้วว่า3ดาวไม่น่าหนีไปไหนนะครับโอเคควีนจะเข้าไปด้านซ้ายนะครับเราดูเครื่องกวาดอากาศนะครับว่าเป่าไปด้านไหนนะครับแล้วเราจะเข้าไปไม่ให้โดนยังไง แก้วมองว่าเราเข้าไปจากที่เสาลาวาด้านบนก่อนนะครับก็เราจะเข้าไปนะครับโดยใช้ ลาวาลงไปนะครับปล่อยลาวาในแคนลงไป แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับแก้วปล่อยไป4ตัว3ตัวด้านขวานะครับแก้วปล่อยลาวาลงไปแล้วปล่อยบอลลูนลงไปจุดละ3ตัวใช้มินเนี่ยนลงไป4ตัวนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับเราใช้บอลลูนลงไปด้านบน แบบนี้เลยนะครับ3ตัว2ตัวนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วใช้ มินเนี่ยนลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้ เราใช้ยาบ้าลงไป เพิ่มเลือด แช่แช่ลงไปนะครับแล้วก็จะใช้วิ่งไวนะครับเข้าไปเพิ่ม โอเค เราใช้วิ่งไวนะครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปด้านบน ว้าว สนุกเนาะสนุกมากเลยนะครับกับการใช้สูตรซุยลาวาลูนนะครับเป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน10ได้ดีมากๆเลยนะครับกับการที่เราเป็นบ้าน9นะครับแก้วลองหลายสูตรนะก่อนที่จะมาเจอสูตรนี้นะครับก่อนอื่นแก้วใช้สูตรทางฝั่งของ Queen ชาร์จหมูป่านะครับมันทำ3ดาวยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปฆ่าหมูป่าก็ยากครับแก้วเลยมาจบที่สูตรลาวาลูนครับแก้วทำ3ดาวได้ค่อนข้างบ่อยจากการที่ไปตีนะครับก็เลยนำมาฝากกันครับให้ผู้ชมได้ลองใช้นะครับเผื่อท่านใดที่ดันถ้วยและเจอบ้าน10บ่อยๆนะครับลองเอาสูตรนี้ไปใช้ใช้ดีแน่นอน มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับเจอบ้านนี้นะครับ Queen อยู่ด้านขวาแล้วก็ปราสาท clan อยู่ด้านบนนะครับฐาน clan ไม่มีเราเข้าไปนะครับบ้านนี้เป็นสารวาหลายเป้าหมาย2ป้อมเลยนะครับค่อนข้างยากนะ เราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราเข้าบริเวณด้าน ด้านขวาแล้วกันเนาะเดี๋ยวแก้วจะลองเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ลึกไหม โดยเราจะเข้าไปนะครับแก้วปล่อยกูเลมไปด้านบน ปล่อยมังกรน้อยไปด้านขวานะครับด้านบนแล้วก็ใช้ระเบิดลงไป2ตัวนะครับแบบนี้เพื่อที่จะเปิดกำแพงครับเราใช้ King Queen เข้าไปนะครับเราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม ก็จะเปิดกำแพงได้ไหม โอเคได้นะถือว่าดีเลยนะครับ Queen ไปด้านบนครับเราอาจจะต้องโจมตีสิ่งก่อสร้างด้านนอกก่อนครับไม่ให้เธอออกไปด้านบนเกินไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายของ King เลย พอเลือดลดลงมาเยอะแล้ว King ก็จะไปด้านบนครับขอให้ได้เครื่องกวาดอากาศนะครับจะดีมากๆเลย ก็จะได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยและเราจะเข้าได้ง่ายนะครับถ้าเครื่องกวาดอากาศพังไป1ป้อม มันทำให้เราตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะเข้าด้วยลาวาลูนตรงไหน Queen เข้าไปนะครับเจอสารวาหลายเป้าหมายนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหนักแล้วนะครับเราใช้ skill หายตัวเลย แก้วอยากจะได้สารวานะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับแก้วเห็นว่า เราสามารถที่จะลงไปได้นะครับด้านล่างไม่มีอาวุธอากาศมากเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเราไปจากด้านบนลงไปนะครับก็ใช้ลาวาในแคนลงไปก่อนครับแล้วปล่อยบอลลูนลงไป แก้วปล่อยไป3ตัวนะครับใช้มินเนี่ยนลงไป2ตัว แล้วก็ใช้ ลาวาลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อย บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเค เราจะเข้าไปนะครับแก้วใช้ ยาแช่ แก้วใช้บอลลูนไปเพิ่มอีกสักหน่อยละกันแล้วใช้เพิ่มเลือดบ้า แช่ไปต่อนะครับแบบนี้เลย แล้วแก้วปล่อยบอลลูนลงไปด้านล่าง ใช้วิ่งไวไปด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็จะแช่ไปนะครับแบบนี้ เราใช้มินเนี่ยนลงไปด้านบน เพื่อเก็บให้ทันเวลา บอลลูนจะไปนะครับเรามียาพิษที่จัดการโครงกระดูกอากาศได้นะครับก็สามารถที่จะปล่อยลงไปได้แต่ดูทรงแล้วนะครับเราก็น่าจะได้3ดาว และนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วนำมาฝากกันนะครับเป็นอะไรบ้างชอบไม่ชอบแก้วลองหลายสูตรมาแล้วนะครับแล้วแก้วพบว่าสูตรนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจะใช้โจมตีบ้าน10ในสูตรนี้ดีที่สุดแล้วนะครับแต่แก้วยังไม่ได้ลองไปถึงบ้าน11นะบ้าน9ไปตีบ้าน11ตันจะเป็นยังไงนะครับไม่เคยลอง ถ้าอยากลองก็ลองบอกมานะครับเดี๋ยวแก้วลองซ้อมดูถ้ามันมีแววว่าจะทำ3ดาวได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะเอามาแบ่งปันให้ชมกันแต่ถ้ามันยากเกินไปนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นนั่นเอง แต่ว่าบ้าน 9 เจอบ้าน 10นะครับก็อยู่สักประมาณถ้วย 2,000 2,100 นะครับก็น่าจะเจอบ่อยเนาะประมาณนี้นะครับที่แก้วนำมาฝากกัน ถ้าขึ้นถ้วยสูงกว่านี้นะครับก็อาจจะไม่ไหวนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกมาได้นะครับกับสูตรนี้ แล้วก็อยากให้แก้วทำสูตรอะไร บ้านไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแก้วจะทยอยทำคลิปให้ผู้ชมได้ชมกัน และนี่คือวิธีทำสามดาวบ้าน 9 ด้วยสูตรซุยลาวาลูน นอกจากมีการโจมตีที่โหดแล้ว แก้วขอแนะนำลิงก์จัดบ้าน 9 ตียาก มีเรื่องใช้ครบทั้งแบบฟาร์ม ไฮบริด ดันถ้วย บอ และบอริก กดที่คลิปเพื่อรับชมได้เลยครับ